สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่แอม <laughs> ให้นะว่าเออ ขำคิดแต่คิดแต่งนะ โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะในคลิปดูดวงชะตารายวันเนี่ยหรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมสี่ค่ำเดือนสิบปีชวดตามปฏิทินโหร นะครับแต่วันนี้ ห้ามทำการมงคลใดๆนะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่นะครับ เปิดร้านห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะ แต่สามารถทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ จะต้องใช้โหราศาสตร์ ไทยในการให้ฤกษ์ นะครับ ในการคำนวณเนี่ยก็ถือว่านั่นนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลืมเขียนนะนะ ไม่เป็นไร ในดวงชะตานะ สำหรับ มาถึง คนที่เอออย่างอื่นแจ้งก่อนเลยนะครับเอออาจารย์ก็ได้ทำพิธีการปลุกเสก เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เกิด อัศจรรย์เกิดขึ้น นะในระหว่างที่ทำพิธี นะครับ ตั้งแต่ช่วง อ่าประมาณเก้าโมงกว่าเป็นต้นไปนะครับเออพิธีกรรมต่างๆนะพอพระสงฆ์นะครับ เริ่มสวด นะบูชาเทวดานพเคราะห์นะครับเออก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎนะนะก็ถือว่าเป็นมงคลดีในดวงชะตา นะครับ คุณก็นำไปบูชาสักการะ ก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ นะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปนะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำพิธีในวันที่สิบนะครับ ซึ่งเป็นวัน พฤหัสบดีด้วยนะครับ ก็สามารถทำการมงคลได้นะ ก็จะรวมหมด นะครับเออทั้งดวงนะโมพุทธายะ แล้วก็มหายันนะครับ ก็จะปลุกเสก ในวันนั้น นะสำหรับผู้ที่สั่งจองต่อไปนะครับ แล้วอาจารย์ก็จะทยอยส่งไปให้ นะ วันที่สี่กับวันที่ห้าอาจารย์จะทยอยส่ง นะครับ แบ่งครึ่งนะ เพราะขนไปไม่ไหวมันหนัก นะ <laughs> กลัวมันแตก นะครับเออนะพอพิธีเสร็จเนี่ยนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดในรูปอะไรรูปอะไร นะการติดแผ่นทอง นะจะติดแผ่นทองยังไง <laughs> ให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบครบๆนะเออบางทีมันก็มีนั่นไปบ้างเป็นธรรมดามันเป็นธรรมชาตินะติดเข้าไปนะบางทีติดเนี่ยนะมือก็สั่น นะมือสั่นเนี่ยเหมือนคนติดกาแฟนะแอลกอฮอลิซึม <laughs> เหมือนขาดยานะ <laughs> โอ้ค่อยๆติดไปเออก็พยายามให้เป็นแผ่นให้มากที่สุดนะ เดี๋ยวทีหลังก็ให้พวกคุณไปติดเองกันแล้วกัน นะเออจะได้ <laughs> เออ โอเคนะครับสำหรับคนที่ฝัน ในแรมสี่ค่ำ ความฝันในแรมสี่ค่ำเนี่ยฝันดีหมดทุกอันถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันเสาร์นะครับจะเกิดความเศร้า ไม่ดีนะเกิดความทุกข์ สระหัวใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแหล่นะครับ ตัดผมใหม่ในวัน เสาร์สัพพะประสิทธิแหล่ตัดเล็บ วันเสาร์เจ็บป่วย ทาน้ำมันในวันเสาร์ก็สัพพะประสิทธิ แหล่ด้วยเช่นกัน นะมาถึงนะครับ มาเสี่ยง เซียมซี ประจำวันกันก่อนเลยนะ เซียมซี ประจำในวันนี้ได้ใบที่ สิบหก นะครับ นะช่วงชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่โอกาสปิดทำอะไรก็ไม่ค่อยได้สมหวังดั่งใจ <coughs> นะในช่วงนี้ควรอยู่นิ่งๆ นะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะต่อความยาวสามความยืด นะจะต้องยุติ ให้เร็วที่สุด นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับความคาดหวังในช่วงนี้คือต้องอดทนรอคอยก่อนนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยดำเนินไปด้วยไม่เป็นผลดีเลยความรักของคุณ นะครับเพราะว่าคนรักคู่ครองเนี่ยไม่ไม่มีความจริงใจ นะครับเออนะไม่มีความจริงใจจะไปรักมันทำไมใช่ไหมไปหาคนอื่นดีกว่าคุณจะต้องคิดซะว่า ผู้ชายผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลก <laughs> แล้วก็ธุรกิจการค้าการขายนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะจะพบกับปัญหา ส่งผลให้การดำเนินการผิดพลาดก่อให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของการงาน นะท่านจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ จึงจะสามารถหางานทำได้นะครับ ในเรื่องของคะแนนสอบเนี่ย ในช่วงนี้นะครับยังไม่ค่อยดีนัก นะในเรื่องของคะแนนสอบนะครับ โอเค มาถึงดูดวงชะตาตาม วันเกิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ สีก่อนนะว่า สีไหนที่ทนได้กับทนไม่ได้ นะครับ มาถึงเริ่มที่สีที่ไม่ดีก่อนนะครับ ก็คือคนก็คือสีเขียวนะ สีเขียวไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็คือสีม่วง สีฟ้า สีแดง สีชมพู สีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสีฟ้าน้ำทะเล นะครับ แล้วก็สีชมพูได้นะ ทิศที่เป็นมงคลก็จะมีทิศเหนือ ทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ นะครับ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ แล้วก็อัญมณีเนี่ยให้คุณใส่เพชร นะ วันนี้เพชรเลยนะครับ จะดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จมาให้คุณ นะครับ ต่างหูเพชร แหวนเพชร กำไลเพชร <laughs> เสื้อเพชร เออนะ ใส่ชุดลิเก <laughs> โอ้ย นะ โอเค นะมาถึงดูชะตาคนที่ไม่ดีก่อนเลยนะครับ ก็คือคนที่เกิดในวันพุธ กลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ย ดาวพุธเป็นกาลกินี สัญจรไม่ดี นะครับ เออ ในดวงชะตานะ เออ สำหรับคนที่นะครับ บูชาดวงนะโมพุทธายะของอาจารย์ไปก่อนหน้านี้นะ ก็คือหลายคน นะครับ สิบกันยายนเนี่ยนะ ดาวราหูย้ายนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ ส่งบทสวดมนต์ใหม่ไปให้ สำหรับคนที่บูชาดวงนะโมพุทธายะของอาจารย์ไป นะครับ เรียกว่าก้าวหน้าก้าวสีสิริเดชมงคล นะครับ เออ เดี๋ยวจะส่งไปให้นะ ทางไลน์หรือทางไหนก็แล้วแต่ นะครับ ก็เดี๋ยวรอรับแล้วกันนะ แต่บางคนไลน์ก็หายไปแล้วอาจารย์หาไม่เจอแล้วคุณก็ทักมาหน่อยแล้วกัน <coughs> นะ โอเค สำหรับคนที่เกิดในวัน อันนี้ไม่ดีใช่ไหมพุธ เออ พุธบอกไปอย่างเนี้ย การเจรจาตกลงต่างๆนะครับ คำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะเกิดความเสียหายนะ สร้างปัญหาต่างๆให้เกิดขึ้น การพนันไม่ดีเลย นะครับ เออ ถ้าดวงชะตาคุณเป็นกาลีเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรอยู่เฉยๆ ดีที่สุด นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับ ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคหรือการพนันต่างๆ วันนี้ก็ถือว่าดี ดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับความรักดี กิเลส กามอารมณ์ ทรัพย์สินเงินทอง นะครับ วันนี้ก็ถือว่าดีในดวงชะตาคุณจะมีรายได้ นะ การเงินคุณก็จะหมุนดีขึ้น นะครับ คุณจะมีเสน่ห์ต่อคนทั่วไปเป็นอย่างมากเลยนะ หรือการแต่งตัวที่ธรรมดาเซอร์ๆนะครับ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย เท่จัง สวยจัง หล่อจัง ประมาณนี้นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีความมั่นคง หรืออาจจะมีที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่นะครับ แบบรวดเร็วปุ๊บปั๊บ นะ และจะเป็นที่ที่ดีนะครับ เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างด้วย มีโอกาสได้เงินแล้วก็ทรัพย์สินนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะ คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยวันนี้คุณ อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับ กับปัญหาต่างๆ ซึ่งจะต้องใช้ความชำนาญ นะความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นะแล้วก็อาจคุณอาจจะเหนื่อยเกี่ยวเหนื่อยกับคนรอบข้างส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิง นะต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอุปการะที่ดี นะครับจากผู้จากผู้ชายนะให้การสนับสนุนส่งเสริมคุณนะครับคนนี้เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะนะมีโอกาสได้พบมิตรที่ดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยให้คุณระมัดระวังเกี่ยวข้องกับในเรื่องด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการได้ยินได้ฟัง นะมักรับฟังสิ่งใดมาแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะชัดเจน นะครับหรือได้ยินไม่ค่อยถนัดนัก ฮะ อะไรนะ ฮะไม่ได้ยิน <laughs> นะที่ซึ่งจะต้องให้พูดซ้ำประมาณนี้ระวังเกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะอาหารลำไส้สมอง ตับไว้ด้วยนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ในเจ้าชะตาอาจจะมีความวิตกกังวล นะครับกับปัญหาต่างๆเนี่ยทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ที่ประดังประเดเข้ามาตลอดแม้กระทั่งคนรอบข้างก็นำปัญหาให้คุณคุ้มคิดอยู่เสมอ นะครับในดวงชะตานะคนเกิดวันเสาร์ก็ทำเกี่ยวข้องกับการเกษตรการกสิกรรม นะปศุสัตว์ก็ได้นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะเจ้าชะตานะครับจะเป็นคนที่ มีอำนาจบารมีนะครับมีคนให้ความเคารพศรัทธาเชื่อถือ นะครับเป็นอย่างดีมากหรือจะเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะครับคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้และมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายด้วย นะในดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ โอเคมาถึงช่วง ปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ วันนี้ ดาวอังคาร ก็ยังติดพิษนาคอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง <coughs> นะครับคนเกิดวันอังคารชาวราศีเมษและชาวลัคนาราศีพิจิกอุบัติเหตุเจ็บป่วยไม่สบายมีปัญหาอุปสรรค นะ และดาวพระจันทร์ก็ย้ายราศีในวันนี้นะครับดาวจันทร์ก็เข้าสู่ราศีเมษแรงเลงชาวลัคนาราศีตุลนะ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภะ ดาวพระอาทิตย์นั้นเนี่ยไอ้แม่ดาวพระจันทร์ก็เป็นหมาจับ ฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโจงเฉง นะครับจะเรื่องใดก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นผมก็ลุยให้เต็มที่ไปเลยและโดยตำแหน่งก็เป็นอุจจาวิราชด้วย นะครับก็ถือว่าดีนะมีผลบุญเก่าหนุนนำส่งเสริมดีในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคนะคะนะคะลงมาชิดแป๊บหนึ่งโอ้ย <laughs> มาถึงดูตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษชาวราศีเมษเดี๋ยวดาวอังคารกุมลัคนา นะครับคุณจะเรียนรู้ฝึกฝนอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จมีโอกาสได้พบมิตรที่ดี นะครับในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเพราะมรณะคุมรักในดวงชะตาคุณ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่ภพสู่พระ นะครับการงานก็ถือว่าเป็นปกติไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับส่วนในเรื่องของการเงินโดดเด่นมากรวมถึงในเรื่องของความรัก ของคุณ นะในดวงในดวงชะตานะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพสัจชะช่วงนี้คุณจะเพื่อนเยอะสังคมจัด นะครับรักเพื่อนมากประมาณนี้ นะส่วนในเรื่องของการเงินกาวการทองเนี่ยดาวพุธก็อยู่ในภพปุตตะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารการงานดาวพระราหูอยู่ในภพกดุมภะคุณก็จะได้เงินจากงานนะครับวันนี้ก็ถือว่าดีนะในเรื่องของการงานสามารถไปได้นะไปไหนอ่ะก็ไปได้ <laughs> ก็ยังดีอยู่นะครับจะมีอำนาจวาสนา ที่ดีในเรื่องของการงานส่วนความรักของคุณยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นแปดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภคุณจำไว้เลยช่วงนี้ ไม่ว่าจะเกิดเหตุเพศภัยเคราะห์กรรมใดๆก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะอยู่ในช่วงนี้คุณต้องอดทนไปถึงกลางเดือนพฤศจิกาให้ได้ <coughs> นะครับ มันเป็นช่วงที่เคราะห์กรรมสุดท้ายของคุณแล้ว นะเพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดก็เกิดนะครับเออสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดีนึกนึกถึงพระนึกถึงเจ้าเข้าไว้ นะครับนะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนะครับเดี๋ยวดาวพระราหูเนี่ยนะก็จะถีบส่งคุณ ถีบดีก็ได้ หรือถีบไม่ดี <laughs> มันมันแล้วแต่นะเออในดวงชะตามัน นะก็ต้องไประมัดระวังกันเอาเองนะครับ ดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพพันธุเนี่ยคุณก็เป็นคนที่รักครอบครัวดีในดวงชะตาการเงินก็อยู่ในภพสู่พระก็มีเกณฑ์การลงทุน นะครับการเงินดาวพระจันทร์ย้ายนะมาอยู่ในภพราพะก็เป็นปฐุมเกณฑ์คุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม ที่ดีนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยคุณก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ในการทำงาน นะโอเคต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ <coughs> ชาวราศีกรกฎเนี่ยวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน นะครับบางครั้งก็อาจจะกินอาหารไม่ค่อยตรงเวลาบ้างนะส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ถือว่าดีมีความมั่นคงมีเงินให้ใช้ให้จ่าย นะครับการเงินคุณเนี่ยเป็นปึกแผ่นดีนะก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับส่วนในเรื่องของการงานได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี นะความรักก็ยังเป็นอาริอยู่นะเพราะฉะนั้นในวันนี้ให้ระมัดระวังบริวารเก่าๆคนรักเก่าๆจะเป็นศัตรูนำเรื่องเดือดร้อนให้คุณ นะต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับดวงคุณเนี่ยวันนี้ก็มีความมั่นคงดีนะน้ำหนักก็จะขึ้นนะครับขอดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในภพวินาศ นะครับเพราะฉะนั้นการงานก็อาจจะมีเรื่องเสียหายนะครับโชคลาภก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ เสียไปในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงิน <laughs> เก็บเงินไม่อยู่วันนี้จ่ายแหลก นะครับหรือจ่ายแหลกนะคนถ้าคนมีกระตังคนรวยก็จ่ายมาก ถ้าคนไม่มีเลยก็ไม่มี <laughs> นะอันนี้ก็แล้วแต่นะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันวันนี้คุณไม่ว่าดีนะกาลีกุมลัก นะครับระมัดระวังมีดบาดกระดาษบาดเดินชนนู่นชนนี่ตกบันได เครียดไม่เกณฑ์ขึ้นหัวเงี้ยนะต้องระมัดระวังไว้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าโดดเด่นมาก นะเครียดทำไมเงินเยอะเครียดไม่รู้ใช้ยังไงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ใช้ไงก็มาแบ่งทางนี้บ้างนะเออนะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการงานก็มีเรื่องเสียหายนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึง <coughs> โอเคต่อมาชาวราศีตุลเลยนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยกรรมะนะอยู่ในภพปัตตนิหมายถึงคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาในเรื่องของการงานเกิดขึ้น นะครับหรืออาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานในวันนี้ นะก็ต้องทำให้เต็มที่ไปเลยชาวราศีตุล นะครับขอให้คุณอดทนอีกไม่กี่วัน ถ้าจะไม่ผิดนะก็น่าจะประมาณวันที่ หก เจ็ดไปแล้วนะดวงชะตาคุณจะดีประมาณสัก อืมอาทิตย์สองอาทิตย์นะดวงคุณ ก็จะดีขึ้น นะครับในช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยนะครับเดี๋ยวคุณก็จะสุขสบายในไม่ช้า นะครับกินนอน <laughs> มีกินมีกินมีใช้ดีและอีกอย่างหนึ่งชาวราศีตุลนะครับดาวพุธเป็นวินาศลักษณ์เขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์คุณพูดอะไรแล้วมักจะเป็นไปตามปาก ถ้าคุณพูดตัวเลขใดๆลอยออกมา หรือจงใจพูดไปซื้อเลย ถูก นะครับถูกแน่นอนนะเลขตัวนั้นนะครับรางวัลที่หนึ่งอะนะเออแต่จะพูด จะได้พูดหลายเยอะไปนะ <laughs> เอาเลขใดเลขหนึ่ง นะของคุณนะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดาวพุธกับดาวดาวพุธจะเป็นดาวโชคลาภอยู่ นะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็มีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดี นะครับดาวศุกร์ก็อยู่ในภพสุภะแล้ว นะคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่อง ของเครดิตความน่าเชื่อถือให้กับคุณได้เป็นอย่างดี นะครับแล้วก็จะมีคนอิจฉาคุณเออวันนี้จะมีคนไม่สองวันครึ่งจะมีคนอิจฉาคุณ นะครับในเรื่องใดก็แล้วแต่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูนะครับ ถือว่าการเงินก็ปกติ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนัก นะครับ การงานก็ทำไปเรื่อย นะ ระวังเรื่องเสียหายด้วยนะครับ เพราะดาวพุธในวันนี้ไม่ค่อยดีในเรื่องของการงานรวมถึงความรักด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร <coughs> ชาวราศีมังกรเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศ นะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายเข้าไว้ ไม่ควรที่จะมีปัญหาในเรื่องข้อพิพาทอะไรกับใคร นะครับ พยายามแค่ประคองตัวไปดีที่สุด นะครับ สเต็ปของคุณเนี่ยจะดีในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเมื่อดาวพฤหัสบดีมาทับคุณ นะครับ อย่างที่บอกเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่กับคุณหนึ่งปีเนี่ยดีแน่นอน เป็นทั้งเป็นทั้งโลกเกณฑ์กมุตเกณฑ์เป็นทั้งมุนีศาสดา ดีในเรื่องรถพระธรรมและอยู่ในราศีแม่ธาตุด้วย สุดๆ ชาวราศีมังกร นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณอดทนไว้ก่อน นะ ก็เหมือนอดทน อะไรนะ อดทนเพื่ออยู่หวังต่อสู้เพื่อการฝึก <laughs> ทนไว้ก่อนนะ โอเค ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยดาวเกตกุมรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของคุณเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะที่จะฝันอยู่ เพราะฉะนั้นเลขในความฝันจำไว้เลยรีบๆฝันนะ ใคร ใครที่ยัง ไม่ไม่ได้ฝันนะนะ อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยก็ยังดีอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าทิ้งเลขห้าเลขเจ็ดเลขแปด ในช่วงนี้แล้วกัน นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ในความฝันนะแม่นสุดอะในดวงคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนในเรื่องของการงาน วันนี้คุณก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น มีเกณฑ์การเดินทาง นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงิน วันนี้ก็ถือว่าได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมด้านการเงินเป็นอย่างดี นะครับ ความรักก็มีเรื่องทะเลาะกัน นะ เพราะดาวคู่ครองเป็นกาลีทะเลาะกันนะนะ ระวังนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้ว สิบสอง ราศี เดี๋ยวจะมา เสี่ยงไพ่เพิ่มเติมนะ แล้วก็ให้คุณเลือก นะครับ ว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นจังไดบ้างนะ <coughs> ใบที่หนึ่งนะ ใบที่สอง ใบที่ สาม นะ เห็นไหม โอเคนะครับ ให้ทำสมาธิสิบวินะ เริ่ม โอเค มาถึงคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง นะครับ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟาบ ห้าเหรียญนะนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้ให้ดี นะครับ การงานคุณเนี่ยควรชะลอการลงทุนไว้ก่อน นะครับ คุณจะต้องวางแผนอะไรให้เรียบร้อยรัดกุมก่อน ถึงจะดีนะครับ ให้ชะลอไว้ก่อนในเรื่องของการงานนะ ส่วนการเงินอย่างที่บอกนะครับ ไม่ค่อยดีนัก มีเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยนะ คือก็อยากที่จะมีคู่มีแฟน นะครับ บางคนก็อาจจะมีความรู้สึกคิดถึงกันด้วยนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง วันนี้คุณได้ ฟ้า The Strength นะ เออในดวงชะตาเนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว นะครับ หาคู่ยาก นะ <laughs> การงานคุณจะประสบผลความสำเร็จ นะครับ จากความขยันของคุณเป็นอย่างดี ในเรื่องของการเงินก็มีเงินให้ใช้จ่าย นะครับ หาเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินเก่งด้วย ส่วนในเรื่องของความรัก ก็มีโอกาสนะ คนคุ้นเคย นะครับ หรือรู้สึก สบายใจนะครับ ก็คบคนคนนั้นแล้วกันนะประมาณนี้ของคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ ฟ้าราชาถือเหรียญนะครับ คุณก็สบายหน่อยนึง นะอาจจะเป็นคนที่ โลภและหวังผลประโยชน์ไปบ้าง นะครับ ดวงคุณในเรื่องของการงานคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดีนะครับ อาชีพเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคาร นะ ก็เป็นผลดีผู้ใหญ่ส่งเสริมนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายได้เข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คุณเป็นคนที่ถ้ามีปัญหากับคนรักเนี่ย คุณก็จะไม่รู้สึกผิด นะครับ แล้วคุณจะรอให้คนรักเป็นคนติดต่อมาคุณเอง ประมาณนี้นะ ในดวงชะตาของคุณ โอเคนะครับ อันนี้คือคำทำนายไปผลโดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ